ค่ะสบายดีพี่น้อง
สบายดีท่านผู้ชม
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
เมนูเฮามีหยังเฮ้ย
ก๋วยจั๊บพี่น้องเอ้ย
ก๋วยจั๊บแล้วก็ น่องไก่ อ่าซื้อมาแต่บ้านนาโมงพุ่นนี่พี่น้อง แม่นบ่
แม่นแซ่บๆพี่น้องเอ้ยก๋วยจั๊บ ป้าจะเคยแซ่บเลย
แซ่บบ่
เจ้าก็มักกินคือข่อยเนาะ เพราะว่าจะเป็นครูสางครูสมเนาะ
คือกำผู้เว้นบ่จัก
<laughs> กินนำกันเด้อพี่น้อง อืมสมอะไรพี่น้องเอ้ย
บักนาวสองเปียงเลย
จะมีก็เอาข้าวเปียกงามากินพี่น้องมาสั่ง เขาน้ำในก็จะพ่อ เจ้านะ โอ้ยทางมาบ้านเนาะ รุนแรงกว่าเก่าอีกเนาะเฮ้ย
อืม
กินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย สิบสองโมงครึ่งเลยเห็นบ่
เสียงเงียบพี่น้องมื้อนี้
ทางเมืองตอนแรก เดี๋ยวเผาอัน เดี๋ยวเผาอัน
เงียบเป็นเงานอน
ใจน้อย มานอน กินข้าวแล้วบ่ไก่สิเมื่อสรุปเป็ดอยู่เพื่อนก่อนพี่น้องเอ้ย จะโมงสิลงมา ห้าโมง
อืม กินข้าวแล้วสิมื้อนอนก่อนพี่น้อง บ่ไหวแล้ว
ขับรถพี่น้องเมื่อยคุ้ม ตื่นแต่เช้าแน่ไม่เช้าแน่ นอนดึก ป้าเมื่อคืนนี้เนาะ แม่คนเขา
พักผักเลย
แม่คนเขาคนแรกผับตกพ้นนะบ่แม่ คลึงคลึงรถเตรียมเลยอะไรลงเลยใช่ไหมนะ พอบ่ตกบัดนี้โอ้ยเนาะ มันใส่ละสีอันนั้นมันยะ เนาะ เออใส่ใส่ว่าเขาจ้างรถอ่ะนะ จ้างรถเห็ดเขานะ เฮ้ย
เขาบ่มาครับ
อ่ะ
รถปั่นเขาเนาะ
อืม มันคือว่าบ่มากอะ มันโฆษณาซื่อๆว่ะ
รถเขาตาย
เอาควรนะ
ครับมันเท่
อืม
แซ่บไปพี่น้อง
จ้างแพงด้วย
ร้อยสอบนะเขาเอาน้ำอ่า หกสอบคาเขา
เอาคือถือแท้ บอก
ครับ
อืมก็เดี๋ยวมาลองงานบ่จ๊ะ
อืมนั่นนะ
คือถือแท้
ถึงสำนันแล้ว
มันก็พอจ้างเลยผู้จ้างสาร้อยสองหกสอบ ให้ก็จ้างคนบ่จ๊ะ
เกี่ยวอันอะไรรถผ่านเขานะ รถปั่นเขานะเป็นเหม็ดนะ คนนะสิมา บ่เคยจ้างคนนะ
บ่รถเกี่ยวข้าวหั่นไหน
อ๋อ ตัวเกี่ยวเขานั้นเขาเอาอันนั้น นะวะกระสอบละ สิบหกพันกีบ
แพงเนาะ
อืม กระสอบสิบหกพันกีบบาทเอง
ร้ายก็จับมันเลยแล้ว
เกี่ยวแล้วเอาใส่กระสอบยุกกระสอบจริงเขาเอามาเป็นเม็ดอะไร เกี่ยวมันเป็นเม็ดจริงแต่ เมื่อแล้วเขามาตากอีกเป็นเม็ดอีก เสียเวลาตากอีก
อืม
มาตากเป็นเม็ดแถวลานแถวเดินนะ
สรุปแล้วบ่แล้วคือเก่าพี่น้องเอ้ย
บ่แล้ว
ต้องได้ใส่คนคือเก่า
ใส่คนนี้คือเอา
เมื่อวานนี้ ก็จ้างคนเกี่ยวข้าวพี่น้องน้ำเบาไก่นะแต่มื้อนี้บ่มีคน เนาะก็เลยเกี่ยวเองเนาะเนาะ
อืม
คนจะไปเกี่ยวหน้าใส่มือพี่น้องเอ้ย แต่ละปีบ่ได้อึดได้เฮ้ยคนเกี่ยวข้าวนะปีนี้คืออึดเธอ
จ้างเจ้ามือหาร่อยเมาวะ
อืม ขอเกี่ยวให้ฟรีเลยบ่เอาเงินหรอก บ่เอาเงินก่อนนะ
บุกุ้มขายามั้ง
กลัวมือบ่
อืม
เอาความจริงพี่น้องเอ้ยบ่เคยเกี่ยวข้าวจ้าเทื่อเคยเกี่ยวข้าวเทื่อนึง อยู่หน้าอาจารย์พี่น้องเกี่ยวสองสามบาทเกี่ยวบาทมือซ้ำ อืม เกี่ยวบาทมือเลย
อ่าฮะ
เห็นไหมเนี่ย เกี่ยวบาดมือพี่น้องเอ้ย นี่นี่เออเออนี่แหละเลือดออกก็ลาย
นี่
แต่ก็บ่เกี่ยวเลยเลย บ่ซ้ำอ้วนซ้ำพี่น้องเอ้ย เกี่ยวเป็นแต่อ้วนเนาะมันแห้งเนาะแห้งถึง ส่วนนี้ก็สิบ่รอดบ่ เจ้าเกี่ยวได้ย้ายได้อยู่มือหนึ่งนะ
อ่ะ
อยากได้อย่างนอ
ได้ยังเนาะ
หน่อยบ่ เบิ่งได้เขาจักปี เยอะผู้ชายแต่
บางคนก็มันซื้อเสื้อกันหนาวไว้ ว่ามันสิหนาวหั้นนะ เนาะเราผัดบ่ได้ขายเครื่องเล็กน้อยเลยเนาะ มันหลายแนวโพดเนาะ
อืม
จะเกิบจะอิหยังอีกมันหยุ่งไม่มีบ่อนย้ายเลย
ยังมีเงินเด้อ สิแปลงร้านใหม่
ทำนี่อะไรแล้วเงินมีเงินซื้อเครื่อง บ่ยากดอก มีตามเครื่องตามห้าง ร้านดูขายแพงก็มีคนเข้า บ่เห็นบ่ร้านอยู่นอกนะ ลูกค้าเต็มอยู่คุมื้อ ขายส่งนะย้ายมาย่องมาแยงไป กองไปในพื้น แซ่บพี่น้องเอ้ยน้ำจนหมด ชอบกินแต่น้ำตอนบ่กิน
ให้เรามาเก็บถั่วนั่นน่ะ เอาถั่วเรื่องของจ่ายเงินเหรอ
คือท่านบ่ เรื่องเมียบ่มา ใจดีแล้วเรื่องเมีย
จะยังขายบ่ได้เนาะ เขาเริ่มจากกวนจ่อ
แจงก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่กิน
เนี่ยบอกแล้ววะ
เราเพื่อนที่ข่อยแหละ ลงสวยหน่อยนะลงเช้าก็ไปขายอยู่แล้ว
ได้อย่างน้อ
ลงขายลงอยู่แล้ว ได้ยังเนาะ
ถามไปเลยแม่
ไม่อิ่มจังเลย ก็ไก่กินแล้วแหละพี่น้องเอ้ยลูกคายท้องเมื่อกี้นี่ อิ่มแล้ว บุกินหมดพาไก่นะ
อืม เมื่อก่อน
หืม
เมื่อก่อน
มาไปเลย
อืม
อืม
เครื่องกันตอนแรกไม่ได้จ่ายเมื่อนอนนะ
อืม นี่เดี๋ยวเอาลงไว้
อืม
เอาลงไว้อยู่นานะ แป๊บนึงนั่งก่อนกินแล้วก่อน หิวนอนแห้งพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเงินให้ผัวบ่
มันใช้อะ
เอ้าเพื่อให้นั่ง
มันเงินหลายเนาะพี่ใหญ่เลย ไอ้เท้าเห็ดกับพี่นุ่มนั่นเห็นเด้อ
เลยบริพนตี
กินยุ
บ่
โอนกินปนกาแฟไปเท้า อีแม่ว่าคือบ่ใส่ดอกไฟมันมืดอย่างเงี้ย ใส่บ่วะ มันหลายดอกนะเฮ้ย แต่มันระเบิดเนาะ คาไก่กันยังคาหนึ่งพี่น้องเอ้ยห้องไอ้อ้วน
โอ้ยแดดแห้งนี่เนาะ
พี่น้องอยากให้เฮาเฮ็ดคลิปหยังกะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดให้
เฮ็ดให้แต่ตอนนี้รู้สึกเพลียๆพี่น้องช่วงนี้
อืมใช่ป่ะ
หลังๆ
พี่แห้งจะเอาไปสู่ลงคลิปพี่น้อง บอกไก่ก็ไปสู่ลงคลิปพี่กัน เจ้าอีหยัง
เอาแต่เงินทอนข่อยไปตลอด
เออไม่ท้อหรือเป็นหยังอ่ะ
ร้อยหนึ่งกับเศร้าสองพันเมื่อกี้นี่นะ
อือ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 หาเรื่องอ่ะ
แล้วก็จมพัว
สาวสองพันในสายสาวพันเงินข่อย
แล้วจมพัวว่า จักเจ้าไปใส่อิหยัง
เจ้าก็ใส่ดิเฮ้ยกันว่าเจ้ามีเงินเจ้าก็มีรถแนวอยากซื้อ เด้ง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 
ใส่ข่อยบ่ได้ใส่แบบมีไรประโยชน์ข่อยใส่ซื้อของใส่เขาครอบครัว
เออข่อย นะโมตัสสะภะคะวะโต ล้างรถนะเขาใส่เขากลัว
เอาล้างรถสี่สิบพันซื้อนั่นซื้อนี่ก็ของครอบครัวทั้งนั้น
อืม
ให้
อันเจ้าก็มีเงินอยู่มีเงินสี่ร้อยบาทสามร้อยบาทโผ
โอ้ย
ป้าแสนปลายเจ้าไว้ยังกระดักกระโดดแสนปลายอยู่ซื่อนะ
สองร้อย
บอก
เจ้าไปร้อยหนึ่ง
มีเงินหอดแสนปลายมามาสิเอาไว้ให้แสนหนึ่งนะเอาแต่ปลายมา
ขี้ที่ที่ง่าย มันเฮาเฮ็ดเวียกจนจิตรอดลมรอดตาย พอเงินแสนหนึ่ง
เอาข่อยก็โฮมมาให้เจ้าแล้วเอาที่ทงก็มีเลยเจ้าเพยังจะเอาไปมันก็เมิด เถียงกันเลยพี่น้องเอ้ย
อ้าวถ่ายคลิป เอาอีกเรื่อง
เอาเลยพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้
มื่นตาเลย
เถียงกันแต่ละมือพี่น้องประมาณนี้แหละ พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อกราบสบายดีอยู่ดีมีแฮงกับสุขุสุขคนเด้อ กราบสบายดีสบายดีตอนบ๊ายบายเด้อพี่น้อง